สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้ก็บ่าวคอมเซียนอิสานคือเก่าครับผม วันนี้บ่าวคอมพาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าครับ ตอนนี้บ่าวคอมมาฮอดป่าแล้วครับผม ครับมาลุ้นนำกันมั้งครับว่ามื้อนี้บ่าวคอมสิหมานบ่น้อครับผม ครับนี่ตอนนี้ก็มาเห็ดอีเหลืองคือเก่าครับผม มื้อนี้เห็ดเริ่มใหญ่แล้วครับ ดอกกำลังพอดีครับนี่ อีกดอกหนึ่งดอกน้อยขึ้นนะครับผม ฝนจะตกเบิดคืนนะครับนี่ บ่าวคอมก็เลยกำลังพาพี่น้องมานะครับ นี่ครับผม มึงนี่นะครับ โอ้ยดอกงามให้พี่น้องคนกำลังมาครับ
มันมาแต่ฝนตกถึงแล้วบ่หนาวเลยก่อน ยังไงให้หนาว
เห็ดมันนี่กำลังงามนะครับ นี่ มึงจะพี่น้อง สองดอก อึ๊บ ดอกที่สาม สามดอก สี่ดอกครับผม งามกระดอก นี่ครับอีกดอกหนึ่ง บ้านเบาคอมฝนตกแต่หกโมงเมื่อวานกับหกโมงแรง กำลังเศร้าครับกำลังเศร้าวังเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
เก็บมาน่ะ พร้อม เอาเก็บไว้นะเอาเก็บมาเลย
นี่เด็กก็เก็บอยู่นี่ดิ
ฮะเหรอ มันยางมัน ยังหำหน่อยอยู่
คนเตะลมไปครับนี่ เหลืออีกสองดอกนะครับห่างกัน งามแม่งครับ ตุปุอยู่ หุ่มนี้กำลังออกครับนี่ เบิ่งครับดอกนี้ครับ ปุ่น ปึ๊บ ดอกบักใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ งามไหมครับ สามดอก นี่ อันนี้จะเป็นแง่นะครับแง่หวยเข้ามาเป็นบุงเขาเอิ้นบุงนะครับ อันมือนั้นบ่าวคอมพาเก็บให้อีดำในบุงยังสิล่ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนมาเท่าเดียวครับถ่วมไปเลย มาครับบ่าวมาครับบ่าวคอมเห็นเห็ดอีเหลืองในนี่เนาะครับ มันจะสั้นอย่างพี่น้อง นี่ฟังบุงเนาะเขาเอิ้นใช่ละ นี่ ดอกนึง พูดในเครื่องผมครับประมาณสี่ดอก ครับตอนนี้บ่าวคอมก็ปีนขึ้นมาแล้วเนาะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับนี่ดอกงามงาม เบิ่งนี่ครับ ถ้าคนถ้าคนมาเก็บมันก็สิอยู่ประมาณแบบนี้แหละครับคันคนมาหาบ่ฮอดเนาะ ดอกก็งามครับนี่ มันจะใหญ่ๆตันๆเลยครับ ถ้ามืออื่นก็สิงามกว่านี้ครับเห็ด นี่ เมื่อวานนะครับตอนแบตเบาข้อมเบิดเบาข้อมมาหมุนเอาอยู่พี่น้อง บักหลายเลยครับประมาณโลพุ่นละนี่อยู่ใต้ในนี่นะครับ นี่นะครับที่เก่าที่เบาข้อมบ่เห็นเมื่อวานนะครับ นี่ มันหกนะครับนี่ อีกดอกนึงครับ ดอกนี้บ่ความเตะหงายไว้แต่เมื่อวานพี่น้อง นี่นะครับผลของฝนตกคืนเดียว พี่น้องแบบตกตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงจนฮอดแจ้งนะครับ ถ่วมไปเบิดครับกะยาวไกลเติบครับนี่ หอมน้ำนี่นะครับ นี่ครับถ้าเป็นหมองบ่ความเก็บนะครับมันก็สิมีแบบ ต้นเหลืออย่างสินะครับถ้าผู้อื่นเก็บเขาเคลียร์ บ่ความสิบ่ค่อยเคลียร์นะครับสิเอามือตบจังสิ แล้วก็เอามือเปิดไปใหม่แล้วก็ถมไปคือเก่านะครับ ป้าพี่น้องเบิ่งครับผม เพิ่นได้บักหลายเลยครับดอกนี้บานแล้ว ดอกนี้บักงามนะครับ นี่ครับผัวเพิ่น หมานบ่แพ้กัน
โอ้
อืม เห็ดหลุดนี่นะครับ ดอกนี้งามไหมครับ เฮ็ดที่ว่าอันบารุ่นเบาเข้าวิบกะ อีกสองมือนะครับสิรุ่นนี้ มือสองมือ คันรุ่นนี้พอดีครับผม อืม เห็ดเผิ่งขาลายครับ นี่ มีดอกเดียวเนาะบักงามนะครับผม นี่เหลืองครับผม นี่ อีกดอกนึงครับ สองดอกไหม นี่พี่น้องงามแห้งครับ นี่เหลืองครับผม นี่ นี่ดอกนึงครับ สองดอกไหม นี่พี่น้องงามแห้งครับ ป่านี่สิเป็นป่าลับนะครับสิบ่ค่อยมีคนหู ก็สิ โดนๆเถื่อมีคนเที่ยวมานะครับ นี่ครับมันสิออกต่อกันมา นี่ นี่ดอกงามแห้งครับ นี่ครับแบบน้อยๆทั้งขางกับนี่ครับผม นี่ ปาบดอกนี้พี่น้องเบิ่งด้วยครับ โอ้ นี่ดอกนี้บักใหญ่เลยครับ คันเฮ็ดปลาที่เฮาเก็บกันคนบ่เคลียร์ก็สิดอกรุ่นนี้นะครับนี่ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ ยางงามเลยครับพุ่นครับข้างไหนอีกวาดพี่น้อง งามครับพี่เฮ็ดงามเด้อบัดนี้ นี่ วาดพี่น้องครับมาพอหมองเพิ่นแล้วเด้อ บันเบาความสีมานเด้อบัดนี้ นี่ พุ่นครับทางไหนอีกดอกนึง นี่ครับอยู่นี่นี่ นี่ที่ละครับพุ่น เฮ้ยพี่น้องมึงครับ ดอกบักแก้งามเลย อยู่ในรูปพุ่นอีกดอกนึงครับพุ่นในเลยพุ่นมันเป็นในรูปมีดอกเดียวพี่น้อง นี่ครับ นี่ ปาดขาเพิ่นครับพุ่น นี่นะครับอยู่ในรูปนี่ดอกน้อยมันเอาไว้ก่อนนะครับนั่นดอกนะ นี่ นี่ครับ พุ่นครับข้างในพุ่นอีกครับพุ่น นี่ครับ มันหกนะครับผม นี่ นี่ครับจุ่มเดียว นี่ครับเฮ็ดเฮาเก็บอาหารครับผม ของดอกครับนี่ ดอกน้อยขางกระต่ายดอกนึงครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานของบ่าวคอมในเสาร์นี้เนาะครับผม บ่าวคอมก็ได้พ่อแกงอยู่ครับ นี่ มีดอกงามๆครับมื้อนี้ ครับบ่าวคอมก็ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับ จะได้กระจังพอกันคลิปหน้าเนาะครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคอมด้วยครับ นี่นะครับบ่าวคอมก็มาเฮือนแล้วครับผม ยายบ่าวคอมเพิ่นอยากไปหานะครับ นี่ ลงปลาผมเลยพี่น้องบ่าวคอมอย่าไปอย่าไป นะครับเฮ็ดบ่าวคอมครับผม ครับบ่าวคอมก็จะขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับ จะคอยพบกันคลิปหน้านะครับผม